ไม่ช้าจังโต้เข้ามาแล้วเนี่ย
เออไผ่ทำไมเขามาช้าจังอะ
ごきげんよう。
โอ้แต่งตัวซะโอ้โห เปิดโปรไม่แปลก
ผมมัน
โกงไอ้ขี้โกง
ไม่ อันนี้ผมซื้อจริง
อ๋อซื้อจริงๆ
ไอ้ขี้โกง
ๆมันก็ได้แบบว่าเล่นแล้วก็ได้แล้วเนี่ยเล่นประมาณสี่ตาก็ได้แล้ว
ซื้อ
นึกว่าไผ่เปิดโปร
ใช่แล้ววะ
ต่อให้เปิดโปรมันก็ยังเหลือ <laughs> ช่างเถอะ
メイニーが手伝ってあげるです。
แค่ซื้ออันเดียวเองอย่าว่า
ใช่เหรอแล้วไอ้ที่เหลือนั่นคือเปิดโปร
โอ้ย
เปิดโปรอยู่ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนตัว ชิบหายนะเปลี่ยนตัวออกก่อน
เอ้าอะไรเนี่ย
เอ้า
เป็นไรอีกเนี่ยไผ่
ก็พวกพี่พาผมพูดอ่ะจนลืม
ごきげんよう。
โอเค
กด ready กด ready มิก
ดี
นั่นก็ตัวเก่าไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเปลี่ยนตัวในนี้ฮัลโหลมิกอันนั้นมันโปรไฟล์
ไม่มัน
メイニー以外選んだら許さないですよ。
นึกก่อน กดตัวเดิมเนี่ย ชอบ
อุ้ยมีสี กดกดกด
ยังไม่นึกการ์ดเลยนึกตัวเสร็จยังไม่นึกการ์ดรอผมก่อน
เนี่ยเลือกเสร็จแล้วเนี่ยแป๊บแป๊บเองไผ่ช้า
ก็นายกด random
<laughs>
ผมนึกตัวได้ไง
เอ้าก็ช้าไอ้ก็เร็วดีไงเรา
เนี่ยเหลือสองเหลือคน้เดียวเหลือคนเดียว
โอ เช้าอ่ะ เช้าอ่ะ อะไรวะเนี่ย
ฮะโต
คนสุดท้าย
เอาบอสมาแล้ว
มันเอาการ์ดนี่มาไม่ให้คนอื่นใช้การ์ดเนี่ยแล้วต้องโยนการ์ดไปเราโยนการ์ดมา
何からすればいいです？
プレイヤー1。
ฮะตาแรกมันมีเลยเหรอโอ้โหรอบตัว
เออมีเลยตาแรก
うんしょ。
ฮะโต้ใครไววาย
ワープン。プレイヤー2。
ตบปากเลย
เฮ้ย เอาการ์ดแน่เลยเผื่อได้อีกการ์ดหนึ่งไง โต้เลือกดิ
ขโมยของเคน
เฮ้ยทีก อ๋อเอาเลย เฮ้ย ทีก
เดี๋ยวจบตอนนี้จะออกเกมนะจะปรับหน้าจอ
มีใครไหม มันน่าจะได้ดาวหนึ่งมั้ง
จะเล่น
ノルマレベル1
เนี่ย
โอ
達成。
้
เร็วไหมอะตาหนึ่งทอยทีเดียวได้แล้วเต่าเลย
ว้าวทำไมมันได้เร็วจังอ่ะ
プレイヤー3。
มันเอาลูกอมไปแลกไงเอาลูกอมแลกดาว
バトル。
อ๋อพี่มีให้เหรอ
ไม่เรา
อ๋อ
ก็ให้ไปสองคนนั่นแหละ
ไม่ ของนายให้ไปไม่มีผลอะไรเงี้ย
プレイヤー4。
แต่เราเป็นไอ้โต้มันต้องใช้
มีผล
駆け抜ける。
ไอ้สีเขียวอะ
ボーナス。
コロコロ。
嬉しいな。
โอ้ผมมีด้วย
プレイヤー1。
ตาแรกก็ได้ดาวเลย
ขอหน่อยเราใส่เขียวอะอ๋อขอหน่อยเมื่อกี้ให้เราละ
ดาว
ขอ อยู่ไหมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยทำไมคิดนานเนี่ย เฮ้ย
ทายปั๊บเดี๋ยวเขาจะฆ่ามึงเลยโต
เอาไม่ใช่โดนเรียกเหรอ
โต้อยู่ไหม
เออโดนเรียกเออมันโดนน้องเรียกโดนพี่
เอาไม่ให้ด้วยเราไม่ให้เราเฉยเลยช่วย แล้วตีเลยมันใส่
バトル。
出た。
เฮ้ย เฮ้ย
แปด
สี่ป้องกัน
ตีโอ๊ตสวย
何なんですか？
ノルマチェック。
ถ้าถือชนะได้ลูกอมอ่ะ แต่ก็ไม่ได้โอ้
プレイヤー2。
มันนี่
ที่เขาตามได้อ่ะ
เออแล้วติดน้ำแข็ง ทอยดิ ทำไมนานนานวะโต โตอยู่วะเนี่ย
มันบอกมันคิดว่ามันจะใช้การ์ดหยุดใช้การ์ดดีไหม
อ๋อเหรอได้ข่าวมันเก็บไว้ไม่ใช่เหรอหรือมันใช้เหรอวะ
อืม มันคิดอยู่ไงโอ้ตอนนี้หรอก
โตอยู่เปล่า
นี่ไปเที่ยวก็ไปมึงกดดี
เขาไม่ใช่โดนเรียกเลยนะ
เมื่อกี้บอลเล่นเหรอ
เออบอดเล่นบอด
プレイヤー3。
<laughs> อดเข้าบ้าน
どうでしょう。
อดเข้าบ้าน
จ้ะ
ข่าวมัน
カードドロー。
การ์ดก่อน
えい。
プレイヤー4。ボーナス。
さてと、やったね。
プレイヤー1。
นี่บ้านใครเอาบ้านมีก่อน
こ
โอ้
の辺の地面に。
ภาษาใครอยากบอกด้วย
โอ้ทอยสองว่ะ
อยากรู้
อือขอลูกอมหน่อย ขอ
ไม่ให้
เออดีอะเวียน้อยอะเนี่ยดี
ทำไมคิดนานจังมันอยู่ป่ะเนี่ยเห็นมันกดตอน 6วิตลอดเลย
ไม่อยู่มันไม่อยู่บอดเล่น แทน
อยู่ไหมเนี่ย
เสียเวลาชีวิต
เออให้ด้วยว่ะ
ตีไม่ได้หรอกเข้าบ้านไม่ได้ติดน้ำแข็งอยู่
เออรู้รู้ เอาข้างบนแล้วกัน
カードドロー。プレイヤー2。
แล้วต้องรอมันเนี่ย
เกมสงบนิ่ง
โอ้ยชักกำพามันเนาะพี่เตะมันดิ
<laughs>
โหมดคลิกได้ไหมเนี่ยทำโหมดคลิกดิ
ตัวน่ารำคาญจริง ตัวน่ารำคาญไม่พอมาเล่นอย่างนี้อีก
เอายังดีกว่า90วิ
จะให้ปรับเหลือ15 วิไหม หรือว่ากี่วิวะไม่รู้อะ30มั้ง
เอา15วิไปเลย
เอ้า ตีน้ำแข็งตีหรือเปล่า
มันมามั้งเหรอ
มาละ
อ๋อเพิ่งมา
เออไอ้เหี้ยนี่
อย่ากด
กด
อย่าตี เมื่อกี้นายขโมยลูกอมเรา
ตีไอ้โต๊ะ
プレイヤー3。
サイコロ
เมื่อกี้นายปล่อยให้เล่นบอลเล่นเหรอ
ตีวะ
バトル。
ごめんなさい。
ใช่
ปล่อยให้สามตาไอ้สัส ตาย ลบ
いた。
โอ้ย
ไม่ลบอ่ะ
プレイヤー4。
駆け抜ける。
เงาป้องกันไว้ก่อน
カードドロー。
ไม่อยู่ตรงนี้เป็น
プレイヤー1。
อยู่ตรงนั้นแหละดีอะผมจะฟาร์ม
ที ไม่อยากได้เลย เอาอันนี้ก็ได้ ของไผ่
เอาสีเขียวดิไม่เอาสีเขียวอ่ะ เป็นผมเอาอะพี่อย่าได้เปรียบอ่ะ
นายกดโนหรือไม่กดเย็ดก็ได้เพราะนายไม่เสียอะไรอ่ะ
ก็
โต๊ะไม่อยู่
อยู่ไหมเนี่ยโต้ไหน
อยู่
อันนี้ใครเล่นเนี่ยอันนี้ใครเล่น
บอกมาไง อันนี้เราไงอันนี้เรา อันนี้ลูกอมไผ่ไงเมื่อกี้ โน ตีน้ำแข็ง
プレイヤー2。
เข้าบ้านไม่ได้
เอาอะไร
อันนี้มันได้
เอาลูกอมไผ่อะสลับกันสลับมา
ไม่เอา
<laughs> เนี่ยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านอ้าว
カードドロー。
ไม่เข้าบ้านเฉยเลยทำไมไม่เข้าบ้านวะมีลูกอมแรกนะเมื่อกี้
プレイヤー3。
感じですか？
น่าจะ30พอดีแหละเฮ้ยไม่เข้าบ้านดีเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทำไมต้องไม่
เพราะมันเดินผ่าน
เอ้ย
ตี
ตีดิ
ตีได้สภาพแก่หัวที่
เอาไม่ใช่ตัวเองนายเองไง
7โอ้
ได้เปรียบพี่อยากได้เปรียบโดดเลยลบ
ตาย
ลบ
หลบเลยหลบเลย
โอ้โห7จริงด้วย
バトル。
頑張ります。あ。
2
ทำไมมันน้อยจัง
ไม่รู้ วันนี้นายโชคไม่ดีมั้ง
当たりません。コロコロ。
プレイヤー4。
ที่หลบยังหลบเยอะเลย
いいね。
ノルマレベル1 達成。
ไผ่คนเดียวสบายเลย
いっぱい集めよ
ฟาร์ม
う。
เออ
โอวับ
プレイヤー1。
うん。
นั่นไงอยู่ด้วยกัน
プレイヤー2。
เนี่ย
อาไผ่เลย
นี่ไง
ノルマレベル2
โต้
ออโต้มัน 3ดาวอ่ะ
達成。
โอ้ยมี2อันด้วย
どうでしょう。
プレイヤー3。
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวสคริปต์อีก
トル。
เตียอีก
いや。
ちょっとイライラするです。
นายโดนเราฆ่าแน่
避けます。いい数字
ボーナス。
<laughs> ทำไมโดนทำไมที
してください。さてと。
プレイヤー4。
ละหนึ่งทีละสอง
カードドロー。
โต้มันใช้แน่การ์ดมันอะดูดิอะไรลงมา2อันแหละ
プレイヤー2。
โต้ เอาไม่ใช่เหรอ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เอาการ์ดเอาการ์ด อ๋อ
เอาไปเถอะ
ตี
バトル。おいで。
สี่
เซฟก่อน
เฮ้ยนายทำไมบวกสองอะ <laughs> บวกสองเป็นสาม
น
カードドロー。プレイヤー3。
ี่
サイコロ振ります。
ノルマレベル
いいですね。
เอ้เข้าบ้าน
1 達成。
スター。
プレイヤー4。
คุณก็ไปเข้าบ้านไป
はい。ワープ。
ว้าว
เอาหนีโต้ออกให้
プレイヤー1。
เอิ่ม สี่เข้าบ้านมาดี ทีกเออมีแต่ของโต้
ไปเลย
กูให้ด้วย
ทำไมลูกอมเยอะจังเข้าบ้านดีกว่า
どいてほしいです。
ในรู้ทำไมรู้ไหมทำไมถึงตี
回避します。
โอ้โหยังหลบได้
えい。
เกินมนุษย์
หลบ หลบเยอะเด็ก
กัน
โอ้ย
ตี
เอาตายได้ไงวะ
กันไง
プレイヤー2。
ทำไมอันรู้งี้กดกันดีกว่า
หลบของมิ้นอย่างเยอะแต่โจมตีอย่าง
トラップ発動。
โดนหนึ่ง
น้อย
โอ้ย
damage
ノルマチェック。
อ้าวแล้วทำไมมานอนตรง
プレイヤー3。
いい数字出てください。
นี้
ถ้าจะเข้าบ้านอะเข้าบ้านไม่ได้
วาร์ปดิ
ワープ。
どこに行くのかな。
น่าแค้น
プレイヤー4。
さてと、駆け抜ける。
แค้นจัด
อุ้ย
カードドロー。
ตอกติ๊กตอกตุ้ม
プレイヤー1。
ฟื้นโอ้โหขาดหนึ่ง
痛いの嫌です。
プレイヤー2。ワープ。プレイヤー3。
こんな感じですか？
มันเก็บการ์ดมาทำไมข้างบน มันไม่ยอมใช้
カードドロー。
โต้เหมือนเป็นบอสไร้วิญญาณเลย
プレイヤー4 駆け抜ける。
วาร์ปผมต้องโดดวาร์ปอยู่
飛ぶよ。
ワープ。
ข้างล่าง
ว่าไปหาโต้
ไม่อยู่ข้างบน
ที
プレイヤー1。
โอ้ยหนึ่ง
プレイヤー2。
เฮ้ย
โยนหา
เฮ้ยให้ภัยด้วย
カードドロー。
ไปเถอะ
プレイヤー3。
どうでしょう。
バトル。
ごめんなさい。あ。さてと。
プレイヤー4。
เข้าบ้านอ่ะอันนี้บ้านไหน
ノルマレベル2達成。
すごいよ。
บ้านผมไม่ใช่อยู่ข้างล่างหรอมันสลับที่
ไม่ใช่อันนี้เลขสี่
スターにしよう。
หรือว่ามันสลับที่วะเออมันอีเวนต์สลับที่
ไม่ มันสลับที่อ่ะ มันสลับที่มันสลับที่
อีเวนต์สลับที่แน่เลย
เอาจริงแม่งเลย
สลับที่บ้าน
プレイヤー1。
การไม่ดีเหรอเนี่ย โอขาดหนึ่ง
เออไม่ดีวะ
プレイヤー2。
ねえねがなんで。
ให้ ให้จริงเหรอนะ
ให้ง่ายจัง
ワープ。プレイヤー3。
ไออีเวน
พี่น่าจะปฏิเสธนะ
数字
ต์สลับที่อ่ะมันน่าจะ
出てください。
ワープ。
ワープ？
ลำบากนะแบบอยากเข้าบ้านอยู่บ้านหายไปเลยอยู่ฝั่งนู้นแทน
プレイヤー4。
はい。
แล้วมันก็มี
カードドロー。
วาร์ปด้วยอ่ะยิ่งยากใหญ่เลย
เนาะ
プレイヤー1。
ลงช่องวาร์ปตลอด
プレイヤー2。
何を何を。
バトル。
ตาย ตายลบ โอ้โห
<laughs> หลบ
プレイヤー3。
สนุกวะ
どうでしょう。
คนอื่นเขาหลบกันนะ
ノル
<laughs> คนอื่น
いいと思います。
マレベル2達成。
เขาหลบ
星、集めます。
โอ้กระจอกกระจอก
เอ็นเมื่อไหร่จะเข้าบ้าน
プレイヤー4。カードドロー。
อะไรอ่ะ
プレイヤー1。
ดาวหนึ่งอ่ะเมื่อไหร่จะเข้าบ้าน
ちょっと置いておきますです。
เนี่ยเดี๋ยวเข้าแล้วเนี่ย เนี่ย
เออเข้าเลย
น่า
ขอหน่อย
จะเข้าบ้านแล้วค่อยไปวางกับดักนะ เสียดาย
เข้าบ้านก่อนเถอะ
ノルマレベル1達成。
アーネルお姉様のために。
プレイヤー2。
เอาโลไป เตียแน่เอา
ノルマレベル3達成。プレイヤー3。
いい数字出てください。
バトル。
いきます。えい。やりました。
プレイヤー4、ボーナス。
嬉しいな。
プレイヤー1。
บอสว่ะ
บอสเหยียบช่องบอส
カードドロー。
แค่เอาการนี้มา
プレイヤー2。
มันยังงงกับการนี้ อุ้ย โอ้โหภายได้อย่างเดียวเลย
カードドロー。
ไอโดนแก้
เอาไปไกลๆดิการ
プレイヤー3。
โง่ๆแบบนี้
どうでしょう。
การ์ดแบน ห้ามใช้การ์ดอื่น
ワープ。
どこに行くのかな。
プレイヤー4。
借り物の力だけれど。
โยน ยิงชิงบอล
はい。
โยนไปโยนมาเนี่ย
แค่เกมโยนไปโยนมา
เฮ้ย
ลูกอมใครอ่ะ
โลมิกนะเนี่ย
ลูกอมพี่มิกอ่ะ อ๋อ ให้เหอะ
カードドロー。
เอาเถอะเราไม่ใช้อยู่แล้วนายก็ไม่ใช้อะ
プレイヤー1。
ไม่เสียหายอะไรนี่
よい
ไม่เสียหาย
しょ。
ノルマレベル2 達成。
วินวินทั้งคู่
これを集めたら、
プレイヤー2。
たくさん撫でてもらえるですかね。
ไม่ได้ลิงคิงบอลนะเปล่า เฮ้ยให้เราเฉยเลย
ก่อน
โอ้จะเอางี้เหรอ
มิกคนอื่นเขามีลูกอมในเพียบเลยแต่นายไม่มีคือแล้ว
โอ้จะเอาจะเอา
เราไม่มีอะไรเลยลูกอม
เอามาเร็วๆเอามา
ให้ไหมให้ไหม
เอาไปเถอะ
カードドロー。プレイヤー3。
ที่การตัวเอง
いい数字
หรือเปล่า
出てください。
ドロップ。
サイコロ振りますいです。
プレイヤー4。
さてと。
เฮ้ยเอาไปเถอะ
โอ้ยพี่อยากได้สุดๆเลยโอ้
<laughs>
ノルマレベル3達成。
すごいよ。
โอ้ลูกอมมิกเต็มเลยอะ
เหรอ
星を集めるよ。
จะได้ไหมอะพี่
<laughs> แต่มิกอยู่ฝั่งหนึ่งอ้าว
飛ぶよ。
プレイヤー1。
วาวละ เอาไปทิ้ง
すっごい
มีแต่
คิมบอล
カード使っちゃいますです。
ข้างบนอ่ะ อันนี้บ้านใครอ่ะ
โอ้ยทอยหนึ่ง
ボーナス。
โอ้พี่โชคร้ายจัง
มัน
やったや
โชคร้ายสุดๆเลย
プレイヤー2。
อะไรโชคร้าย
บ้านอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย โอ้ยส่งไปส่งมาวะส่งกันสามคนเนี่ยมิกไม่ได้เลยวะ เฮ้ยลงบอสว่ะ
ลงช่องบอส
น่าจะเลย
バトル。
เออนี่ไงบอสคนละตัวเลย
บอสบ้านบอสปราสาท
เฮ้ยสามแรงแรงมากเลย เฮ้ย
โอ้ยไอ้เชี่ยมึงเอาการมาไหมเชี่ยกูจะวางกับดักบ้านพี่มิก
ป้องกัน เอ้า เราทำไม
ชิบหาย
プレイヤー3。
こんな感じですか？
カードドロー。
โอ้ยใครเอาการ์ดมาให้ผม
プレイヤー4。
ก็โต้ไงก็
จบแล้ว
やってみる。
โต้ไง
พี่มิกรอดไป
อุ้ย
はい。
โยนกันอยู่สามคน
ワープ。
飛ばされる。
プレイヤー1。
มิกรับหน่อย
สู้บอสดิสู้บอสดิ
って。
เฮ้ยโดน
เออดีดีละมันจะได้ทิ้งการ์ดดีละดีละ
ไม่โต
<laughs> ดีละดีละ
ボーナス。
しょ、わーいです。
プレイヤー2。プレイヤー3。
เอาบอสโชว์พี่โชว์เท่หน่อย
เขาชั้นหนึ่งอ่ะ
どうでしょう。
โอ้โห
ノルマチェック。プレイヤー4。
ไปทอยสอง
ขอสักสองดิ แต่มันก็น่าลงดอก
ทอยสี่ตีบอสเลย
เนี่ยเนี่ย ตีบอลเลย
ตีบอสไป
ที ก็น่าจะตีมีแกว่า
ไข่
行くよ。
ไม่ปฏิเสธอะ
そら。遊びますか？
แย่จัง
พอดี
やっぱり強いですね。
楽しかったよ。
โอ้
ノルマレベル4
すごいよ。
โหไผ่
達成。
スターにしよう。
ดาวเยอะกว่าชาวบ้านเลย
เออค่าไผ่
ไผ่จะชนะน่ะ
プレイヤー1。
うーっと。
ノルマレベル3 達成。
すごいすごい、びっくり。お宝いっぱいでお姉様に褒められるです。
เอาทีบนทีพื้น
プレイヤー2。プレイヤー3。
サイコロ、ダメでした。
プレイヤー4。
เฮ้ยพี่ตรงนี้สวยจังอะบ้านใครอะ
<laughs> ว่าเราไม่
อ๋อสวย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 จัง
<laughs> สวยอะไรลูกอม
よし。
โอ้สวยโอ้ยมือลั่น สวย
สวยว่าอะไร
はい。
ドロップ。
もう。
プレイヤー1。
んな。
ワープ。
เดี๋ยวเออไม่ใช่บ้านแล้วนะบ้านมิกแทน
プレイヤー2。
<laughs> กับดักไม่ย้ายด้วยนะ
プレイヤー3。
復活です。
โชคร้ายจังเลย
プレイヤー4。
เออเราขึ้นมาใหม่เนี่ย
โชคร้ายจริง
เปิดบ้านตัวเอง
カードドロー。プレイヤー1。
うーっと。
บอส
โอ้โหไม่ลงบอสเพื่อ
ドロップ。
こら、そっち行くなです。
プレイヤー2。プレイヤー3。
サイコロ振ります。
カードドロー。
อ๋อเดินดักหน้าด้วย
プレイヤー4。
さてと。飛ぶよ。
プレイヤー1。
うーっと。
ไม่ได้ตีบอสนะ
カードドロー。
ไม่เดินตีบอส
เตรียมใหม่ลงการ์ดดีกว่า
プレイヤー2。
ทิ้ง
プレイヤー3。
こんな感じですか？
เพื่อตี
カードドロー。
เอออันนี้อะไรก็ไม่รู้
プレイヤー4。
เอาการ์ดหรือดาว
โอ้เทน
ボーナス。
さてと、
ลูกอม
いっぱいだ。
プレイヤー1。
โอ้โห
バトル。
ピリッとした空気です。
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
เรียกไม่ได้วะ
บอสเลย
メイに怒らせるから。
บอส
อุ้ย ตุ้ม
เออ
メイにちょっと
プレイヤー2。
ทำไมเทนเวลาโดนตีแล้วมันชอบมีเสียงระเบิด
イライラです。
อ๋อ
เสียงโกรธไงเสียงโกรธไงเสียงแคส
ที่นี่ มองการก็แย่
プレイヤー3。
ขู่แค่กับทางการมันเนาะ
サイコロ振ります。
カードドロー。
แล้วไอ้โต้งเองมันเข้าช่องดาวไม่ได้อะ
プレイヤー4。
ทำไมเข้าช่องดาวไม่ได้
มันนี่ไงก็มันเข้าแต่มันไม่ได้ทอยอ่ะ
No bonus down from อ๋อนี่มันเขียนอยู่เนี่ย
เมื่อกี้อ่ะ
ちょっと借りるね。
โอเค
เฮ้ย
มีการแล้ว
駆け抜ける。
ด้วยความยินดี
プレイヤー1。
うーっと。
ตีไพ่เลย
ワープ。
ลงมาก่อนดีกว่า
ครับ
プレイヤー2。バトル。
เออ แรงเยอะหน่อย
มีเพื่อนมึงอ่ะเนี่ยเพื่อนมึงอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยฆ่าได้วะ
ตอนเรื่อง
プレイヤー3。
ไปแค่
จะส่งให้ใครเอ่ย
ไปแค่
使わせてもらいます。
เฮ้ย
いい数字出てください。
ワープ。
ส่งเสร็จแล้วก็วัด
プレイヤー4。
さてと。
ノルマチェック。プレイヤー1。
すっごいカード使っちゃいますです。
นั่นแหละ
やあ。
カードドロー。プレイヤー2。
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ผม
カードドロー。
สามคานการที่ดีมากเอาทิ้งดิ
プレイヤー3。
サイコロ、振ります。
ตีมอน
バトル。
ごめんなさい。えい。
ไม่ทำเลยทำให้ดาวกูลดอีก
プレイヤー4 でもいいかな。
โอ้ย
ワープ。プレイヤー1。
もう、なんでメイニーをいじめるですか。
เรื่องหน้าคนตายยากที่สุด
メイニー怒ってるでしょ。誰でもいいから
ใครอ่ะ
バトル。
やっつけたいです。
เมื่อกี้ไม่รู้ได้ใครอ่ะ
えい！何ぶっ倒れてるんですか。
เมื่อกี้พี่เคนได้ใครอะโต้
もっと殴らせるです。
プレイヤー2。
ไม่เห็น หนีดีกว่า
เข้าบ้านดิเข้าบ้านดิมันมีเอาไปเอาไปเอาไป โอ้ย
バトル。
負けないからね。
เอาไม่เข้าบ้านมามึงก็ชนะแล้วโอ้ ทำไมอ่ะ
เข้าบ้านหนีดีกว่า
มึงทำไมมึงโชว์โง่ชิ้นนี้
大丈夫。
ไม่เอ้ยกูให้โอกาสมึงดีๆแล้ว
เฮ้ยไผ่
プレイヤー3。
ไผ่จะชนะแล้ว
使えるでしょうか。
เอาเฮ้ยให้เราอีก
こんな感じですか？
เออ
トラップ発動。
ทำไม
เฮ้ยแถบเพิ่มดาว
ทั้งที่กูให้โอมมึงแท้ๆให้มึง
ノルマレベル3 達成。
แถบเพิ่มดาวเนี่ยว่ะ
เข้าบ้านทำไมมึงทำแบบนี้
プレイヤー4。
ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจมันจริง
เฮ้ยไม่อย่าทายสามอย่าทายสามนะ
ๆไม่อะตายกันไปแล้ว
さてと、駆け抜ける。
เฮ้ยเลย
โอ้โห
บาสพี่บาส
เอาไปทำไม
เปล่าอะแต่ว่า
ให้
ให้ก็ได้เอาไป เตียหน่อย
ワープ。
どこに行くんだ。
プレイヤー1。
โอ้แป๊บหนึ่งพายอยู่ไหนวะ
โอ้ยโย ไม่
เฮ้ยพายอยู่หน้าบ้านอีก ขอให้โดนพาย
メイニーが使っていいです？
เฮ้ยโดนบอส
ไม่เว้ยผมให้โอกาสไอ้โต้แท้ๆทำไม
<laughs> เออมิก
มึงทิ้งโอกาส
ไปเลย
โอ้ย
<laughs> อยากตีแล้วสิ <laughs>
หน้าตีนะ
ไม่ ไม่ จะตาย
ตีเลยดิไหนๆก็ไม่ตีเอาตีเลย
ไม่เอาไม่
ボーナス。
ก็แบบ
ที่จริงตัวนี้ต้องฆ่ามิกอะแต่ว่าอยาก
プレイヤー2。
ฆ่าไผ่ข้างบนมากกว่าเก็บ status ไว้ให้ไผ่ดีกว่า
มา
プレイヤー3。
どうでしょう。
จริงๆก็ตีมิกแล้ว status อาจจะหาย
พี่ว่าผมไปถึงไหม
ノルマレベル4 達成。
星。
ไปถึงไหม
อย่าทอยอย่าทอยสี่อ่ะอย่าทอยเกินนั้น
プレイヤー4。
アクセラレーター。
โอ้โหขอทอยสองเถอะ
อู้ฮ่า
โอ้เข้าบ้านพอดี
最終ノルマ
เอาชนะเลย
จบ
達成。
อู้ห้า
なんとかなった。
許さない。
ยังไงก็แพ้อะ อืมอะไร
อืมอ๋อเลย ไปอะ มาต่อต่อต่อ
มาที่โลเลยเหรอเนี่ย
เอาตูมไผ่
これ欲しかったんですよね。
ปรับเป็น 15 วิไปเลย
褒めてくださいです。
15วิอ่ะ
อ๋อเออ15 วิดิ
มันมี
15 วิไม่ได้
ไม่มันแค่มันมีออฟด้วยออฟคืออะไรวะ
<laughs> ออฟเออหมอไปในงานไม่จำกัด
อ๋อ ก็คืออันนี้น้อยที่สุดแล้วเหรอ
อืม
กดกดกด
ออฟนี่น่าแต่เวลาไม่จำกัดอ่ะออฟไม่ใช่แบบมึงมีสิทธิ์เลือกอ่ะไม่มีสิทธิ์เล่น